สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่ในพื้นที่ของ ตำบลโพอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับพาทุกท่านมาสำรวจแม่น้ำมูลนะครับ บริเวณของ ลำห้วยสำราญที่ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำมูลนะครับ เพิ่นมาตั้งศาลไว้นี่เห็นอยู่สองศาลนะครับ พี่น้องครับ เห็นอยู่สองศาลนะครับนี่ครับน้ำ ปกติถ้าเป็นฤดูแล้งนี่สิเดินลงไปได้ข้างล่างนะครับ เดินลงไปได้อีกนะครับ แต่ว่านี่เดินมาถึงบริเวณนี้แล้วก็ ไปบ่ได้แล้วครับ เพราะว่าน้ำท่วมสูงแห้งนะครับ พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ ปกติถ้าเป็นหน้าแล้งสิเดินลงไปตรงนั้นนะครับ แล้วไปอยู่ใต้ๆแล้วก็มองไปเห็นสะพานบ้าน พักขะนะครับ ไปฟังข้ามฟังแม่น้ำมูลไปฟังนั่นครับเป็นตำบลลินฝ่านะครับบ้านพักขะตำบลลินฝ่านะครับ ฟังที่ผมยืนอยู่หม่องนี้นะครับน้ำมูลเอ่อล้นขึ้นมานี่คือฝั่งของตำบลโพ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ โอ้บรรยากาศนี่ครับ วังเวงนะครับ พี่น้องครับเบิ่งน้ำ แม่น้ำมูลเอ่อล้นตลิ่งขึ้นมาแล้วนะครับ ลงไปบ่ได้แล้วครับ ว่าสิไปเก็บภาพบรรยากาศ นี่ครับไอ้ลำห้วยสำราญนะครับ ไหลมาบรรจบอยู่ตรงนี้แหละครับ พี่น้องครับ ถัดไปนิดเดียวนะครับ เป็นลำห้วยสำราญมาบรรจบกับแม่น้ำมูลนะครับ บริเวณของ พื้นที่ตำบลโพอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เอาล่ะพี่น้องพาทุกท่านมาเบิงเพียงตัวนี้แหละครับ พี่น้องขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ